คำเตือนก่อนรับชมต้องกด subscribe กันนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา สอนวิธี ทำมาร์กหน้าด้วยตัวเองนะคะ ด้วยแบบสิ่งของที่มีอยู่บ้านช่วงนี้ก็เป็นช่วงกักตัวนะคะ อยู่บ้านก็จะได้ดูแลตัวเองได้ไม่ต้องออกไปทำทรีทเมนต์หน้าหรือว่ามาร์กหน้าที่ไหนอะไรเงี้ย สามารถทำเองง่ายๆที่บ้านนะคะ หน้าก็จะแบบว่านะ ก็เราจะเก็บห้องนะคะวัตถุดิบวันนี้นะคะ ที่จะทำ มาร์กหน้าขัดหน้านะคะแต่อันแรกนะคะก็จะมี
แผ่น
แผ่นเพน อันนี้คือมะขามเปียกนะคะ แล้วก็อะโลเวราค่ะ เห็นไหม ก็คือเจลว่านหางจระเข้นะคะจะทำเนี่ยค่ะ ก็เทผสมเลยนะ ก็ใช้มือขยำ ปกติที่จะใช้ มะขามเปียกนะคะ ผสมกับนมสดหรือว่า บางครั้งอาจจะเป็นน้ำผึ้งก็คือถ้ามีอะไรในบ้านนะคะ ใช้ได้หมดนะคะ คือเพื่อนๆที่บ้านสามารถ เอาไปปรับประยุกต์ได้ นะคะ หน้าตาคุณยังไม่อาบน้ำนะคะ ก็คือ ที่คิดไว้ก็คือ จะมาร์กหน้านะคะ ก็ขยำขยำแบบนี้เลยนะคะ มันก็จะมีกลิ่นของว่านหางจระเข้นะคะ ก็คือขยำให้มันเข้ากันนะคะ ให้เนื้อแบบเนื้อน้ำมะขามเปียกมันออก ผสมกับไอ้นี้นะคะ เติมน้ำนิดนึง ขยำ ก็ขยำขยำนะคะจนมันเข้ากันหมด การรีวิวแต่ละครั้งนี่โคตรพลีชีพเลยนะคะ เพราะว่าหน้านี่คือแบบ <laughs> หน้าสดมากเลย มาไว้แล้วเสร็จแล้วก็จะเก็บห้องนะคะ ก็ที่เห็นนี่แหละค่ะคือความวุ่นวาย เก็บห้องเสร็จแล้วก็คือจะไป อาบน้ำสระผมนะคะ เดี๋ยวมาดู กัน ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ สภาพก็จะเป็นประมาณนี้
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มมากันพอกหน้ากันนะคะ นี่นะใช้มือเลยนะคะ คือส่วนตัวหนูส่วนตัวตี้เองอะ ส่วนตัวตี้เองไม่แบบ เป็นคนไม่กลัวเลอะนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆกลัวเลอะก็ ทำในห้องน้ำก็ได้นะคะ คือข้อแนะนำนะคะ ก็คือว่าเราจะไม่มาร์กนานเกินไปบางคนแบบ ผิวที่แบบเขาเรียกว่าอะไรผิวหน้าแห้งนะคะ แต่ส่วนตัวของตี้นะคะ ก็คือเป็นคนผิวแบบค่อนข้างมันนะคะ นี่นะคะเราก็ถูแบบนี้ง่ายๆเลยนะ เบาๆก็พอนะคะเพื่อนๆ คือผิวหน้าเราเป็นผิวหน้าที่อ่อนโยนนะคะ ทำอย่างนี้ ก็จะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะพอดีข้างบ้านเขาทำ เขาเติมบ้านนะคะเขาเติมบ้าน นี่นะคะถูเบาๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนแบบครบเต็มหน้า แบบนี้นะคะ คือมันจะมีอาการแบบนี้นะคะเพื่อนๆคือมันจะแบบ เขาเรียกมันจะยิบในใบหน้าเรานิดนึงอะ คือ เนี่ยนะคะแบบนี้ มันก็จะแบบ นิดนึงนะคะคือไม่ต้องตกใจเนาะก็เพราะว่ามันมีสารเขาเรียกว่าอะไร มันมีแบบตัวที่มันกัดนะคะก็คือเราจะไม่เอาไว้นานจนเกินไป ที่ตัวที่เหลือเนี่ยค่ะสามารถเอาไปขัดตัวได้นะคะตอนอาบน้ำ เสียดายแต่ว่าทำทั้งทีนะ
คือมันไม่ได้ช่วยให้ใบหน้าเราขาวหรืออะไรอย่างนี้นะคะ คือว่าด้วยความที่แบบเราเป็นผู้หญิงผิวแบบผิวสีอะเนาะเพื่อนๆ get ใช่ไหมดูผิวเราจะต้องได้รับการดูแลอะไรอย่างเงี้ย ดูแลมากกว่าคนอื่นเขา คือมันเป็นแค่ความนิยมนะคะว่าคนผิวขาวก็ต้องสวยความเป็นจริงคือแบบ ก็ผิวสีแล้วไงอะฉันไม่เป็นสิวฉันดูแลตัวเองดีฉันสะอาด แค่นี้มันก็น่ามองแล้วนะคะเป็นผู้หญิงแบบผิวสี เมื่อก่อนอะคือ เพื่อนเนาะเคยล้อตลอดเลยว่าเฮ้ยเราตัวดำอะไรเงี้ยเขียวตาเล็กเขียว คือเขียวภาษาอีสานนะคะก็คือ หมายความว่าเป็นคนผิวสีเนี่ยเขียวแบบเขียวแดดอะไรเงี้ย อย่างงี้นะคะเอาขอนิดนึง มะขามนะคะกับน้ำผึ้งนี้ช่วยลดสิวได้ดีมากนะคะเป็นมาหน้าธรรมชาติเดี๋ยวเนี้ยมาไว้สัก5นะคะถึง10นาที ก็พอนะคะไม่งั้นบางคนอะถ้าผิวหน้าอ่อนอย่าลืมนะคะห้ามมาทิ้งไว้นานเกิน10นาทีนะคะเดี๋ยวเรามาจะมาทำการขัดนี้นะคะเบาๆนิดนึง อย่างนี้นะคะ มันเป็นการทำผลัดเซลล์ผิวนะคะอย่างเงี้ยทำให้ทั่วนะคะเราก็จะได้แบบ ค่อนข้างสะอาด อย่าลืมนะคะทุกครั้งที่เราทำมาร์กเสร็จแล้วล้างหน้าเราก็จะทาครีมบำรุงตลอดนะคะ เพราะว่าการทานี้มันจะทำให้เซลล์ผิวเราอะ ผลัดตัวที่มันเสียออกไปใช่ไหมคะพอผลัดตัวที่มันเสียออกไปแล้วอะ เราก็จำเป็นต้องทำการบำรุงนะคะเนื่องจากว่าแดดประเทศไทยเป็นอะไรที่ ไม่ต้องพูดถึงนะทุกคนน่าจะเข้าใจดี เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนล้างหน้าเสร็จแล้วเสร็จเลยนะคะเดี๋ยวตี้ขอไปทำการเก็บห้องก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหน้าเราเป็นยังไง
ตอนนี้ก็เก็บห้องเสร็จแล้วนะคะเป็นเวลา10 นาทีแล้วเดี๋ยวก็จะขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็ล้างหน้าแล้วมาดูหน้ากันนะคะ
มาแล้วนะคะตอนนี้ล้างหน้าเสร็จแล้ว ดูนะ เห็นไหม คือหน้ามันก็จะเนียนนะคะรู้สึกได้คือมันไม่ได้แบบ สีผิวมันไม่ได้ดูกระจ่าง ขาวเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่แบบ มันจะแบบใสแบบเป็นธรรมชาติตามโทนสีผิวเดิมของเรานะคะแต่มัน
เดี๋ยวตี้ขออนุญาตไปแต่งตัวก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวมาเจอกันตอนแต่งหน้าเสร็จนะ
ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับมาร์กหน้าด้วยมะขามเปียกของ เวอร์ชันโควิด-19 นะ
ก็ขอลาทุกๆคนด้วยกันแล้วกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้น้องตี้ด้วยกันแล้วกันนะคะ ไว้รอบหน้าเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะทำคลิปอะไรให้ทุกคนดูกันต่อ บ๊ายบายค่ะ
Oh, baby.